สำหรับวันนี้นะครับ ก็มาดูสวนทุเรียนปลูกใหม่อายุ 1 เดือนนะครับของป๋าแสวงนะครับ ที่ป๋าแสวงบอกว่าตอนนี้อายุได้ 1 เดือนก็สามารถแตกยอดได้ที่เราเห็นนี่แหละครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่ปลูกใหม่ของป๋าแสวงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็บอกได้ว่านะครับป๋าแสวงแกบ้าปลูกทุเรียนไปแล้วนะครับ โดยพื้นที่ตรงนี้นะครับประมาณ 40 ไร่ ก็อยู่แถวตำบลฉมันนะครับอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี ปลูกทั้งหมดประมาณ 3,000 ต้นนะครับ โดยทำการปลูกแบบยกโคกนะครับ ใน1โคกจะปลูก 3 ต้นนะครับ โดยระยะห่างระหว่างต้นก็ 1 วานะครับ หรือว่าประมาณ 2 เมตรนะครับ ซึ่งในการปลูกแบบนี้นะครับ จะทำให้พื้นที่ 40 ไร่ สามารถปลูกได้ถึง 3,000 ต้นเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปลูกทุเรียนบนพื้นที่น้อยนะครับ หรือว่าพื้นที่จำกัด แต่สามารถปลูกทุเรียนได้เยอะขึ้นนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสร้างมูลค่าจากทุเรียนได้เร็วนะครับ หรือว่าคืนทุนได้เร็วนะครับ ซึ่งการดูแลในการปลูก 1 โคก 3 ต้นนี่นะครับ มันก็อาจจะปลูกในระยะชิดนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลในเรื่องของการตัดแต่งทรงพุ่ม ตัดแต่งกิ่งนะครับ ซึ่งเราค่อยว่ากันในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนลงหลุมปลูกนะครับป๋าแสวงจะทำการโรยขี้ไก่รองก้นหลุมนะครับ ซึ่งใช้ในปริมาณนิดนึงนะครับ ประมาณ 1 ขยุ้มมือนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเอาทุเรียนลงหลุมปลูก โดยทำการกรีดถุงนะครับ แต่ว่าอย่าให้ถุงแตกนะครับ โดยให้หลังใบหันเข้าทางทิศตะวันออกนะครับ ให้ได้แสงอาทิตย์แรกนะครับ ซึ่งการปลูกแบบนี้นะครับ จะทำให้ทุเรียนเราได้รับทั้งแสงเช้าและก็แสงเย็นนะครับ จากนั้นก็ทำการกลบดินในส่วนของการวางระบบน้ำนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้ป๋าแสวงจะทำการปลูกให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะทำการวางระบบน้ำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงกลางๆฤดูฝนนะครับ ก็มีฝนตกแทบทุกวันนะครับ ซึ่งแทบจะไม่ต้องรดน้ำเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ 1 เดือนหลังลงหลุมปลูกนะครับ ก็จะทำการวางระบบน้ำตอนนี้ก็เสร็จไปประมาณ 80% แล้วนะครับ ในเรื่องของการดูแลนะครับ หลังจากลงหลุมปลูกได้ 10 วันนะครับป๋าแสวงจะใช้ซอมบี้ในอัตรา 5 ซีซีนะครับ หยดลงไปที่โคนต้น โดยทำการหยดทุกๆต้นเลยนะครับ และก็ตอนนี้นะครับทุเรียนอายุได้ 1 เดือนพอดีนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการแตกยอดอ่อน มีการรัดยอดอ่อนแทบทุกข้อเลยก็ว่าได้นะครับ ถือว่ามีการแตกยอดอ่อนดีมากนะครับ ถ้าทุเรียน 1 เดือนมีการแตกยอดอ่อน หรือรัดยอดอ่อนขนาดนี้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ และในการดูแลหลังจาก 1 เดือนต่อจากนี้ไปนะครับป๋าแสวงจะทำการให้ปุ๋ยนะครับ โดยทำการให้ปุ๋ยสูตรเสมอ ซึ่งจะทำการให้ปุ๋ยในช่วงอายุ 1 เดือน หรือว่ามีการแตกยอดอ่อนนะครับ เพราะว่าการที่ทุเรียนมีการแตกยอดอ่อน หรือมีการรัดยอดอ่อนใหม่นะครับ นั่นก็แสดงว่ารากทุเรียนเริ่มเดินนะครับ รากใหม่เริ่มแตก รากฝอยเริ่มเดิน เริ่มมีการดูดอาหารจากทางดินได้นะครับ จึงทำให้ทุเรียนแตกยอดอ่อนได้นะครับ เมื่อทุเรียนแตกยอดอ่อน หรือสามารถดูดอาหารจากทางดินได้ เราจึงทำการใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับ เพราะว่าทุเรียนก็จะสามารถดูดอาหารจากทางราก หรือดูดปุ๋ยจากทางรากได้นะครับ ถ้าใส่ปุ๋ยไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็บอกแล้วว่า ทุเรียนเป็นพืชที่อ่อนแอมากนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเข้าไปเยอะก็อาจจะทำให้ทุเรียนเราตายได้นะครับ และก็อีกอย่างนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยก่อนในช่วงที่ทุเรียนยังไม่มีการ แตกยอดอ่อน หรือรากยอดอ่อนใหม่นะครับ หรือว่าในช่วงที่รากทุเรียนยังไม่เดินนะครับ การใส่ปุ๋ยไปในช่วงนั้นนะครับ ก็จะทำให้ทุเรียนเราตายได้นะครับ เพราะว่าทุเรียนเป็นพืชที่อ่อนแอมากนะครับ อ่อนต่อความเป็นกรดอ่อนต่อความเป็นด่างของดินนะครับ อ่อนต่อความเค็มนะครับ นอกจากปุ๋ยทางดินแล้วนะครับป๋าแสวงก็จะใช้ซอมบี้เช่นเดิมนะครับ ในอัตรา 5 ซีซี หยดไปที่โคนต้นเช่นเดิมนะครับ แล้วก็จะใช้สูตรเรียกรากกระชากใบของป๋าแสวงนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรยอดใบ EV และก็ฟาสนะครับ ซึ่งสูตรนี้เรียกว่าสูตรเรียกรากกระชากใบนะครับ จะทำให้รากเดินดีนะครับ มีการดูดธาตุอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นได้ และก็จะทำให้มีการแตกยอดอ่อนเพิ่มขึ้น รัดยอดอ่อนได้ดีนะครับ ทำให้ใบกลางเต็มที่ใบสมบูรณ์ได้เร็วนะครับ เมื่อใบสมบูรณ์เต็มที่ใบกลางเต็มที่นะครับ ก็จะสามารถสะสมอาหาร และก็สร้างอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นได้นะครับ และนอกจากนี้นะครับป๋าแสวงก็จะใช้พวกยารานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสารคาเบนดาซิมนะครับ ร่วมกับพวกยาฆ่าแมลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกอะบาเมกตินนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับจะใช้เป็นยาเย็นนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่ทุเรียนแตกใบอ่อนนะครับ เราก็จะใช้ยาเย็นนะครับที่สามารถฉีดพ่นในช่วงทุเรียนแตกใบอ่อนได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับจะใช้ในอัตรา 20-30 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ซึ่งทำการฉีดพ่นไปพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็ทำการฉีดพ่นทุกๆ 7-10 วันนะครับ ป๋าแสวงบอกว่าถ้าทำตามสูตรนี้นะครับ รับรองทุเรียนไม่มีตายนะครับ เพราะว่าจากที่ป๋าแสวงปลูกมาบนพื้นที่ 40 ไร่ประมาณ 3,000 ต้นนะครับ ไม่มีทุเรียนตายสักต้นนะครับ อีกทั้งยังมีการแตกยอดอ่อน มีการลาดยอดอ่อนได้ดีนะครับ และก็ถือว่าแตกยอดอ่อนทุกข้อเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับที่ได้นำเสนอข้อมูลจากป๋าแสวงนะครับซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่มีความช่ำชองในเรื่องของการปลูกทุเรียนเลยก็ว่าได้นะครับและก็ที่ทุกคนกล่าวขานว่าเป็นมือหนึ่งของทุเรียนเมืองจันทร์นะครับ การปลูกทุเรียนไม่ยากนะครับขอแค่ดูแลเอาใจใส่และก็ศึกษาเรียนรู้ข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่มันมีความแตกต่างกันนะครับต้องศึกษาข้อมูลจากแหล่งปลูกหลายๆพื้นที่และก็ศึกษาข้อมูลจากสภาพพื้นที่ที่มีสภาพใกล้เคียงกับที่ของเรานะครับและก็นำไปปรับใช้นะครับรับรองทุเรียนของเราจะงอกงามและก็เจริญเติบโตและได้ผลผลิตที่ดีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอให้มีความสุขในการทำการเกษตรเช่นเคย เจอกันคลิปต่อไป ขอบคุณครับ